ครับพามาเบิ่งบรรยากาศ พี่ลือชัยครับ พี่ลือชัยเดินทางมาจากไสครับ
อุดรครับ
อุดรอ๋ออุดรอำเภอบ้านดุงครับ นี่ เป็น เอฟ ซี ครับเป็น เอฟ ซี ลองสองแปดเก้านะครับ จองรถไว้ว่าท่านได้เห็นเมื่อนี้ ได้เลิกได้ใช้มารับรถครับ คันนี้ คันนี้เครื่องสองพันเจ็ดนะครับ สีขาวนะครับ ภายใน วี ไอ พี ปิดแห้งจังหน่อยเป็นไหนครับรถตรงปกปะเห็นรถแล้ว
ตรงครับตรง
ขอสัมภาษณ์พี่ลือชัยเนี่ย
สวยสวยครับสวย
เดี๋ยวไปลงยูทูบงามอยู่อ่ะ
งามงามเนี่ย
ถึงใจอยู่เนาะ
ครับผม
บ่ผิดหวังมาติ
ว่าว่าครับ ใจสวย
ครับครับ ไปอยู่อุดรนะครับเนาะคันนี้เนาะ
ครับผม
อยู่อุดรอ๋ออยู่แถวอ่าคำชะโนดป่ะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่
ถึงเล่นหรอครับทาง
ยางอะยังดีอยู่ครับยางดีอยู่ ครับ อ่าวันนี้ได้เลิกได้ชัยนะครับปล่อยรถ คันนี้ปีศูนย์เจ็ดนะครับเครื่องยนต์สองพันเจ็ดด้วยอ่า ใช้น้ำมันสลับกับ ซี เอ็น จี นะครับแต่ว่าพี่ลือชัยบอกว่าไปถึงบ้านถอดแก๊สออกเลย ใช้น้ำมันล้วนดีกว่า นะครับนี่มาทั้งครอบครัวเลยนะครับโอ้ยคนอีสานบ้านเฮามาอุดหนุน ลองสองแปดเก้านะครับ กำลังดูความเรียบร้อยเช็คความเรียบร้อยเอาพญายขึ้นเลยพญายขึ้นเลยขึ้นรถเลย <laughs> พญายไม่ยายกับมาพร้อม นี่ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย ครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับมีโชคมีชัย ตลอดปีอาซอยจับไปยังไงเนี่ย <laughs> ขึ้นรถไหมขึ้นรถไหม เออลำลำเรื่อยๆ ครับนี่ครับ ที่จะซื้อจะขายนะครับมาได้นะครับที่ลองสองแปดเก้าครับผม อันนี้ไปอุดรแล้วครับอีสานบ้านเฮาครับผมเดินทางปลอดภัยครับ ไปแล้วนะครับ อันนี้ที่บ๊ายบาย <laughs> เดินทางปลอดภัย มีโชคมีชัยตลอดเส้นทางครับผม